สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมาพบมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับกับรายการเบิงอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสินำพี่นำน้องนำท่านผู้ชม ไปย้อนรอยความเป็นมาของเงินตราที่เพิ่นใส่กันในยุคอดีตที่ผ่านมา เมื่อครั้งที่บ้านเมืองเฮายังเป็นอาณาจักรโบราณ ยังบ่ได้ร่วมโตกันขึ้นเป็นประเทศ เฮามาไปนำฮอยเรื่องนี้นำกันครับว่าแต่ละภูมิภาคบ่ว่าสิเป็นเหนืออีสานกลางใต้ เพิ่นใส่เงินใส่คำในการแปลงซื้อแปลงขายกันแบบใด ไปครับพี่น้องมาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเรื่องนี้นำกันครับ ดินแดนที่เป็นที่ตั้งของประเทศไทยในปัจจุบันเอิ่นกันในสมัยก่อนว่าสุวรรณภูมิซึ่งมีกลุ่มชนเชื้อชาติต่างๆอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นอาณาจักรโบราณหลายแห่ง ด้วยเหตุนี้จึงมีเงินตราที่ใส่กันในหมู่คนเหล่านั้นอยู่ในภาคต่างๆของประเทศและก็มีความแตกต่างจากเงินตราของไทย ดินแดนทางตอนเหนือของประเทศโดยมีแคว้นหิรัญนครเงินย่างเป็นเมืองสำคัญตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 จนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 และก็หลังจากพญามังลายสามารถรวบรวมดินแดนแคว้นหริภุญชัยได้ในช่วงปีพ.ศ. 1835 จึงได้ทรงตั้งเป็นอาณาจักรล้านนาขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 1839 และก็อยู่เป็นอิสระจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2101 จึงตกอยู่ในความปกครองของพม่า ต่อมาในสมัยธนบุรีกองทัพจากทางภาคกลางได้ร่วมมือกันกับบรรดาผู้นำหัวเมืองทางเหนือขับไล่พม่าออกไปได้สำเร็จในช่วงปีพ.ศ. 2317 ต่อมาหัวเมืองสำคัญของล้านนาได้ร่วมเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยแต่ก็ยังคงใส่ระบบการเงินของตนเองอยู่จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงได้ยกเลิกระบบเจ้าเมืองประเทศสลาดแล้วเหรียญกษาปณ์เงินจากทางภาคกลางจังได้แพร่หลายเข้ามาในหัวเมืองฝ่ายเหนือและก็ได้กลายเป็นเงินตรามาตรฐานแทนหลังจากนั้นเป็นต้นมาภาคเหนือจึงมีระบบเงินตราเดียวกันกับทางภาคกลาง ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ เงินตราที่เคยใส่อยู่ในทางภาคเหนือจึงมีทั้งเงินตราของแคว้นหิรัญเงินย่าง เงินตราของอาณาจักรล้านนา เงินตราของพม่า แล้วก็เหรียญรูปีของอังกฤษปะปนอยู่ในพื้นที่ บ่ว่าสิเป็นเงินเบี้ยเงินปลาเงินกีบเงินดอกไม้เงินทอกและก็เงินเจียง เงินชนิดแรกที่ใส่กันอยู่ในแถบถิ่นล้านนาในยุคอดีตก็คือเบี้ยซึ่งเป็นเงินตรามูลค่าต่ำที่สุดในระบบเงินตรามีทั้งเบี้ยจันและก็เบี้ยนางมูลค่าเบี้ยสิสูงกว่าเบี้ยที่ใส่ในภาคกลางเนื่องจากล้านนาอยู่ไกลทะเลเบี้ยจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากในกฎหมายมังรายศาสตร์กำหนดมูลค่าเบี้ยจำนวน110เบี้ยเท่ากับ1เงินหรือประมาณ 1.2 กรัม เงินที่สองที่ใส่กันอยู่ในล้านนาก็คือเงินปาเงินปาตาขึ้นในสมัยแคว้นหิรัญนครเงินย่างเฮ็ดขึ้นจากแท่งโลหะสำริดหรือว่าทองแดงแล้วก็ทองเหลืองบ่มีประทับตาใดๆทั้งสิ้นมีมูลค่าตามน้ำหนักของแต่ละแท่งส่วนใหญ่ด้านหัวและก็ด้านท้ายสิเลี้ยวน้อยกว่าช่วงตอนกลาง ปัจจุบันเงินปากะมักนำมาใส่ในพิธีกรรมเซ่นสรวงผีบรรพบุรุษของชาวล้านนา เงินชนิดที่3คือเงินกีบเป็นเงินตราที่เฮ็ดด้วยโลหะทองเหลืองมีลักษณะคล้ายกันกับกีบเท้าของสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารจังกวงและก็งัวควายจังเอิ่นว่าเงินกีบ มีมูลค่าตามน้ำหนักของโลหะแต่ละก้อน ที่บ่เท่ากัน ส่วนใหญ่กะสิพบพ้อในแถบถิ่นของจังหวัดน่าน เงินประเภทที่5คือเงินทอกซึ่งหมายถึงเงินตราจากโลหะผสมซึ่งอาจบ่มีเนื้อเงินผสมอยู่เลยไปจนกระทั่งมีเนื้อเงินผสมอยู่ในสัดส่วนต่างกันซึ่งก็มีหลายชนิดแต่ละชนิดก็สิมีขนาดและก็น้ำหนักที่แตกต่างกันออกไปและก็มีมูลค่าแตกต่างกันไปตามสัดส่วนของการผสมโลหะและก็น้ำหนักมีลักษณะทั่วไปกลมแบน เงินทอกขี้ควายหล่อขึ้นจากทองแดงมีลักษณะแบนโค้งด้านบนและกระเว้าด้านล่างมีหลากหลายชนิดจังเป็นเงินตราที่มีมูลค่าตามขนาดของน้ำหนัก เงินทอกชนิดนี้เมื่อใส่ไปโดนๆนานๆก็สิมีสีดำคล้ำจังเอิ่นว่าเงินทอกขี้ควายเป็นเงินตราที่ใส่ในสมัยล้านนาตอนต้นมักปรากฏมีวัตถุสีเหลืองเป็นมันเคลือบอยู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของเงินตราอาณาจักรล้านนาติดอยู่ในบางก้อน เงินทอกใบไม้เอิ่นกันอีกชื่อหนึ่งว่าเงินเส้นหรือเงินเอ็นตามลักษณะของลายเส้นที่ปรากฏอยู่บนผิวของเงินตรา เฮ็ดจากสำริดมีลักษณะกลมแบนด้านที่นูนออกมาอาจบ่มีลายเส้นไปจนถึงมีลายเส้นตั้งแต่1เส้นไปจนฮอด5เส้น เลี่ยงกันข่ายใบไม้จึงเอิ่นเงินนี้ว่าเงินทอกใบไม้ ทางหลังก็สิบุ๋มลึกเข้าไปมีลักษณะคือกันกับเปลือกหอยมีหลายขนาดจัดว่าเป็นเงินปีกมูลค่าสูงกว่าเงินปลาและก็เงินทอกขี้ควาย เงินทอกน่านหล่อขึ้นจากทองแดงเคลือบเงิน ลักษณะกลมแบนมีขนาดระหว่าง34ถึง43มิลลิเมตรลักษณะคล้ายเงินทอกใบไม้คือโค้งนูนด้านบนส่วนด้านล่างเว้าลึกเข้าไป แล้วก็เคลือบวัตถุสีแดงเหลืองเอาไว้บางก้อนประทับตาจักรและก็มีตาอื่นๆเมืองน่านเป็นผู้ผลิตเงินทอกชนิดนี้จึงเอิ่นว่าเงินทอกเมืองน่าน เงินทอกลำปางหล่อขึ้นโดยมีโลหะเงินผสมอยู่ ลักษณะกลมค่อนข้างแบนเป็นโพรงอยู่ด้านใน มีขอบบนตอกตารูปม้าและก็อักษรไว้ เงินทอกชนิดนี้เมืองลำปางเป็นผู้ผลิตจึงเอิ่นว่าเงินทอกลำปาง หรือเอิ่นอีกชื่อหนึ่งว่าเงินทอกวงตีนม้า เงินทอกเชียงแสนเฮ็ดด้วยทองแดงผสมส่วนใหญ่มีลักษณะกลมค่อนข้างแบนนอกจากนี้ด้านล่างก็ยังบ่โค้งเว้าบุ๋มเข้าไปคือเงินทอกเมืองอื่นๆซึ่งก็มีหลายขนาดโดยเมืองเชียงแสนเป็นผู้ผลิตขึ้น เงินทอกเชียงใหม่เฮ็ดด้วยโลหะเงินผสมมีปริมาณเนื้อเงินสูงกว่าเงินทอกน่านและก็เงินทอกลำปางจึงมีมูลค่าสูงกว่ามีหลายขนาดโดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง15ถึง47มิลลิเมตรลักษณะเงินนี่กะกลมด้านบนนูนสูงขึ้นมาด้านล่างลึกเป็นโพรงเข้าไปผิวด้านบนดำเป็นริ้วละเอียดตามขอบตอกประทับตาไว้1-3ดวงสิมีที่ตอกแน่และก็บ่ตอกแน่สำหรับเงินทอกเชียงใหม่นี่ เงินทอกเชียงใหม่เป็นเงินตราในสมัยที่เป็นอาณาจักรล้านนาแล้วจังมีการผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากมีน้ำหนักต่างๆกันและก็ได้ใส่ติดต่อกันมาเป็นเวลายาวโดน เงินทอกหอยโข่งมีโลหะเงินผสมปริมาณหลายกว่าเงินทอกเชียงใหม่จังมีมูลค่าสูงกว่าลักษณะของเงินกะด้านบนโป่งพองสูงขึ้นมากคือกันกับโตหอยโข่ง ผิวสีดำเป็นริ้วด้านล่างมีปากมีขอบเล็กน้อยมีขนาดต่างๆกันไปเงินทอกปากหมู โดยทั่วไปลักษณะคล้ายเงินทอกหอยโข่งแต่มีเนื้อหนากว่าด้านล่างมีเนื้อเงินปิดไว้เกือบหมดเหลือช่องไว้แต่เพียงเล็กน้อยลักษณะกลมคือกันกับปากหมูจึงเอิ่นว่าเงินทอกปากหมู แล้วก็มีหลายขนาดนำกัน เงินทอกปากหมูมีเนื้อเงินผสมสูงกว่าเงินทอกหอยโข่งจึงมีมูลค่าสูงกว่า เงินทอกมีหู้มีลักษณะกลมแบนมีหู้กลมอยู่ตรงกลางเป็นพิเศษลักษณะจังคล้ายกับสตางค์ที่มีหู้แต่มีความหนามากกว่า เงินทอกมีหู้มีเนื้อเงินผสมสูงมากและก็มีหลายขนาดด้านล่างมีวัตถุสีเหลืองแดงเป็นมั่นอันเป็นสัญลักษณ์ของเงินตราของอาณาจักรล้านนาหุ่มอยู่นอกจากใส่เป็นเงินตราแล้วก็ยังนิยมห้อยเสือกผูกปากถุงเงินไว้เป็นเงินก้นถุงอีกนำ 5. เงินดอกไม้เงินดอกไม้ในช่วงที่พม่าเข้ามาปกครองอาณาจักรล้านนาประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ได้นำเงินตราชนิดนี้เข้ามาใส่ เงินตรานี่จังมีใส่กันอย่างแพร่หลายในบรรดาชาวเขาเผ่าต่างๆและก็มี2ชนิดชนิดแรกมีลักษณะคล้ายเปลือกหอยหนาๆส่วนอีกชนิดหนึ่งมีลักษณะกลมบางลวดลายด้านบนเกิดขึ้นจากการเป่าลมลงไปในเบ้าขณะรอเป็นรูปก้นหอยหรือหยดน้ำจังเอิ่นว่าเงินดอกไม้ หรือเอิ่นอีกชื่อหนึ่งว่าเงินผักซี่ มีมูลค่าตามน้ำหนัก ประชาชนที่มีเนื้อเงินก็สามารถที่สินำเงินมาหลอมแล้วก็เฮ็ดเป็นเงินดอกไม้ใส่เป็นเงินตราได้ เหตุที่มีเนื้อเงินผสมอยู่สูงมากชาวเขาจังมักนิยมนำเงินดอกไม้ชนิดบางมาเจาะหู้แล้วก็ใส่เป็นเครื่องประดับ เงินประเภทที่6คือเงินเจียง หลังจากที่ตั้งอาณาจักรล้านนาขึ้นมาแล้วได้มีการผลิตเงินเจียงขึ้นใส่ เป็นเงินตรามาตรฐานชนิดราคาสูง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันกับเกือกม้าสองอันเชื่อมปลายติดกันเกิดจากการพาแบะกึ่งกลางแท่งเงินจนเกือบขาดออกจากกันแล้วจะงอทบเข้ากัน คำว่าเจียงมาจากคำว่าเวียงหมายถึงเงินตราที่เมืองใหญ่ผลิตขึ้น เงินเจียงจังประทับชื่อเมืองที่ผลิตประทับเลขบอกน้ำหนักและกตาจักรมีหลายขนาด เนื่องจากเฮ็ดขึ้นทำขึ้นจากเนื้อเงินบริสุทธิ์เงินเจียงจังเป็นเงินมาตรฐานที่ได้รับความนิยมสูงและก็มีการผลิตเงินเจียงหลายขนาด ติดต่อกันมาหลายร้อยปีโดยบ่ขาดตอนแม้สิมีชาวพม่ามาปกครอง หรือเมื่อมาร่วมอยู่กับไทยแล้วก็ตาม ทั้งนี้เนื่องจากพม่าบ่มีเงินตรามาตรฐานส่วนประเทศไทยบ่ได้ควบคุมการผลิตเงินตราของประเทศสลาดจนกระทั่งประเทศอังกฤษผลิตเหรียญเงินรูปีมาใส่ในประเทศพม่า และก็การใส่ได้แพร่หลายเข้ามาในหัวเมืองล้านนาเป็นจำนวนมาก ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวการใส่เงินเจียงจังได้คอยลดลง เงินชนิดที่7คือเงินกำไลซึ่งเป็นเงินตราที่พ่อค้านายช่างทองผลิตขึ้นมาใส่เองเพื่อใส่สำระหนี้ในเขตพื้นที่ที่บ่มีเงินตรามาตรฐานของอาณาจักรล้านนาแพร่เข้าไปถึง เงินนี่ก็เฮ็ดด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์มีรูปร่างและก็น้ำหนักเท่ากันกับเงินเจียงมาตรฐาน แต่มีขนาดใหญ่กว่าและก็ตอกตาของผู้สั่งให้ผลิตเพื่อรับรองความถูกต้องของน้ำหนักและก็ความบริสุทธิ์ของเนื้อเงิน เงินชนิดที่8คือเงินมุนหรือเงินมุนเป็นเศษโลหะเงินชิ้นเล็กๆที่เกิดจากการตัดแท่งเงินตามน้ำหนักเพื่อใส่ซื้อสินค้าในพื้นที่ที่บ่มีเงินตรามาตรฐานใส่เนื่องจากชาวเขาเผ่าต่างๆยังคงนิยมใส่เนื้อเงินบริสุทธิ์เป็นเงินตราเมื่อค้าขายได้รับเงินมุนหรือว่าเงินมุนมามากพอควรก็สิหลอมเป็นก้อนต่อไป เงินชนิดที่9คือเงินไส้ซี่เป็นเงินแทงจากทางตอนใต้ของประเทศจีนที่นำเข้ามาซื้อสินค้าในอาณาจักรล้านนาเงินไส้ซี่มีความบริสุทธิ์ของเนื้อเงินสูงมากยังใส่เป็นเงินตราชนิดหนึ่งซึ่งมีหลายชนิดได้แก่เงินกระทง และก็เงินอานมา อาณาจักรล้านนาได้นำเงินก้อนไส้ซี่มาหลอมเฮ็ดเป็นเงินเจียงและก็เครื่องใส่เครื่องประดับมาโดยตลอด เงินชนิดที่10ที่ใส่อยู่ในแถบทินล้านนาก็คือเงินแถบซึ่งเป็นเหรียญเงินรูปีของอังกฤษที่เฮ็ดขึ้นทำขึ้นและก็นำมาใส่ในประเทศพม่ามีเนื้อเงินเกือบบริสุทธิ์จังใส่เป็นเงินตราอีกชนิดหนึ่งที่แพร่เข้ามาในอาณาจักรล้านนาในช่วงรัชกาลที่4มีมูลค่าตามน้ำหนัก ส่วนเงินตราในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเฮา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกะด้วยที่เป็นพื้นที่ติดต่อกับอาณาจักรล้านช้างหรือว่าประเทศลาวเมืองสำคัญก็ได้แก่หนองคายเวียงจันทน์ซึ่งเคยเป็นเมืองเดียวกันแต่อยู่คนละฝากฝั่งโขงดังนั้นระบบเงินตราที่ใส่ในภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอดีตจังเป็นระบบเดียวกันกับเงินในประเทศลาว เงินตราที่เคยใช้ในดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กะประกอบด้วยเงินชนิดต่างๆมีจังสี่ครับพี่น้องคือ 1. เงินลาด ซึ่งเป็นเงินปีกชนิดราคาต่ำผลิตขึ้นจากเนื้อทองแดงทองเหลืองและกะสำริดมีมูลค่าตามขนาดน้ำหนักที่ต่างกันเฮ็ดเป็นรูปร่างคือเรือลำน้อยๆหรือว่าคล้ายๆกับกระสวยทอผ้า มีทั้งชนิดที่ผลิตขึ้นด้วยฝีมืออย่างประณีตและกะจากโรงงานกระสาบหลวงและกะชนิดที่ประชาชนหล่อขึ้นมาเองซึ่งมีฝีมือค่อนข้างหยาบบ่ค่อยละเอียดทั้งรูปร่างจักเท่าใด เงินชนิดที่สองของชาวอีสานก็คือเงินลาดห้อย ก็เป็นเงินปีกอีกชนิดหนึ่งที่เฮ็ดด้วยทองแดงหรือสำริดชุบเงินตอกตาช้างและก็ตาจักเป็นสำคัญพร้อมตาอื่นๆอีกหนึ่งตา มีรูปร่างคือกันกับเรือชลามีอยู่3ขนาดเงินตาชนิดนี้ผลิตมาจากโรงกษาปณ์หลวงเท่านั้น ชนิดที่3ที่ใส่อยู่ในอีสานคือเงินห้อย เป็นเงินตรามูลค่าสูงผลิตขึ้นจากเนื้อเงินผสมทองลงหินเล็กน้อยรูปร่างคล้ายเรือชลาหรือกระสวยทอผ้าหัวท้ายเลี้ยวด้านบนมีตุ่มอยู่ทั่วไป หรือเอิ่นชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเงินปิง ตอกตารูปช้างและกระจักเป็นสำคัญแต่มีรูปอื่นๆนำบ่ว่าสิเป็นรูปดอกจันดอกพิกุลดอกกล้วยโตเลขหรือตัวหนังสือส่วนด้านล่างก็สิเรียบ ชนิดที่มีน้ำหนัก10 บาทเอิ่นว่าห้อยหนึ่ง แยกเป็น3ชนิดตามเนื้อเงินได้แก่ห้อยน้ำ3ห้อยน้ำ6และก็ห้อยน้ำ8เงินชนิดที่4ของชาวอีสานคือเงินตู้เป็นเงินแทงจากแคว้นอันนัม ดินแดนทั้งตอนกลางของประเทศเวียดนามในปัจจุบัน ลักษณะเป็นแท่งแบนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นำเข้ามาใส่ซื้อสินค้าในแถบถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็มีมูลค่าตามน้ำหนัก เงินชนิดที่5คือเงินห้าง เป็นเงินแท่งของแคว้นอันนัมคือกัน แต่นิยมหล่อขึ้นใส่เองใส่ในอาณาจักรลาวและอาณาจักรเขมร มีลักษณะเป็นเงินแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าโค้งงอเล็กน้อย ด้านบนก็สิมีร่องตรงกลางจังเอิ่นเงินนี่ว่าเงินห้างหรือเงินล่าง ส่วนใหญ่มีอักษรจีน บอกราชการที่ผลิตตอกประทับไว้เฮ็ดจากโลหะเงินเกือบบริสุทธิ์มีมูลค่าตามน้ำหนัก เงินชนิดที่ 6 คือเงินเบี้ยสด เป็นเหรียญเงินขนาดใหญ่ประทับตารูปหัวกวง หรืออักษรจีนอ่านว่าปู่ไว้ด้านหนึ่งจังเอิ่นชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญปู ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตัวอักษรลาวบอกชนิดราคาหนึ่งเบี้ยหรือเครื่องเบี้ยมีความบริสุทธิ์ของเนื้อเงินสูงเหรียญชนิดนี้ใส่สำหรับจ่ายเป็นค่าจ้างให้แก่คนงานในอาณาจักรลาว และก็ได้แพร่หลายเข้ามาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮา ส่วนเงินตราในภาคกลางนั่น ภาคกลางกะเคยมีกลุ่มชนชาติต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่เป็นแว่นแคว้นอิสระมาก่อนและก็ได้ล่มสลายไปหมดแล้วเหลือหลักฐานไว้แต่เงินตราโบราณที่เคยใส่กันมาในขณะนั้นก็ได้แก่เงินตราฟูนั่นซึ่งเป็นเงินเหรียญที่มีรูปพระอาทิตย์ฉายแสงยามเช้าด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นรูปสีวัตสะประดับด้วยสวัสดิกะทางด้านซ้ายและกะภัทรบิดทางด้านขวาด้านบนเป็นรูปพระอาทิตย์และกะพระจันทร์ส่วนด้านล่างเป็นพื้นน้ำชนชาติฟูนั่นเคยปกครองดินแดนสุวรรณภูมิระหว่างพุทธศตวรรษที่6ถึง12โดยมีเมืองสำคัญที่เมืองออกแก้วในเวียดนามตอนใต้ ทั้งนี้ได้พบเหรียญฟูนั่นอยู่ตามเมืองสำคัญในสมัยโบราณก็ได้แก่สุพรรณบุรีลพบุรีอยุธยาและก็นครศรีธรรมราช เงินชนิดที่สองที่ใส่ในแถบถิ่นภาคกลางโบราณก็คือเงินตราทวารวดีซึ่งก็เป็นเงินเหรียญที่มีรูปสังด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นรูปสีวัตสะมีเครื่องสูงประดับสองข้าง ด้านบนเป็นรูปพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ส่วนด้านล่างเป็นรูปปลาบางแบบมีรูปหม้อน้ำธรรมจักรวิวัชชะดอกบัวกวงสิง แมงงัวลูกงัว เหรียญบางอันสิมีอักษรปลวะอยู่ด้านล่างซึ่งแปลว่าบุญกุศลของพระราชาศรีทวารวดี โดยแคว้นทวารวดีตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาของภาคกลางมีนครปฐมเป็นเมืองสำคัญระหว่างพุทธศตวรรษที่11ถึง16เชื่อกันว่าเป็นดินแดนของชนชาติมอญ เงินอีกชนิดหนึ่งที่ใส่อยู่ในแถบถิ่นภาคกลางโบราณก็คือเงินตาลวปุละเป็นเงินเหรียญของขอมซึ่งเคยเข้ามามีอิทธิพลในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อพุทธศตวรรษที่16โดยมีศูนย์กลางอำนาจปกครองที่ลพบุรีและกับบริเวณใกล้เคียงเป็นเหรียญดีบุกเอิ่นว่าเงินดอกไม้พระร่วง นอกจากนี้ก็ยังมีเหรียญรูปกวง รูปงัวพร้อมอักษรขอม และก็เหรียญครุฑนาคอีกนำ เหรียญลักษณะจังสี่ก็ยังพบพ้อกระจายอยู่ตามเมืองโบราณที่พวกขอมเคยปกครองและก็อยู่อาศัยจังเช่นแถวปราจีนบุรีอุทัยธานีนครศรีธรรมราช ที่นี่ก็มาไปเบิ่งเงินตราทั้งภาคใต้ในยุคโบราณกันครับดินแดนภาคใต้ก็เป็นศูนย์กลางการค้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ มีชนชาติต่างๆเปลี่ยนกันเข้ามาอยู่อาศัย หรือมีอำนาจในการปกครอง โดยมีอาณาจักรตามพ่อละลิงหรือแคว้นนครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางสำคัญชนชาติต่างๆเหล่านี้ต่างผลิตเงินตราของตนเองและก็นำมาใส่ในการซื้อการขายซึ่งเงินที่พบพ้อและก็เป็นเงินโบราณที่ใส่กันในแถบถิ่นบริเวณนี้ ชนิดแรกก็คือเงินดอกจัน ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 เมื่ออาณาจักรศรีวิชัยมีอำนาจปกครองเกาะสุมาตราและก็คาบสมุทรมาลายูก็ได้ผลิตเงินตราขนาดเล็กซึ่งเฮ็ดด้วยทองเงินและก็ทองแดงมีลักษณะกลมประทับตาลายประจำยามหรือดอกจันด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งประทับอักษรสันสกฤตแปลว่าประเสริฐเงินดอกจันนี่ก็พบพ้อทางภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ชนิดที่สองที่เป็นเงินชาวใต้โบราณก็คือเงินนโมซึ่งในพุทธศตวรรษที่ 18 เมื่อพระเจ้าแผ่นดินของแคว้นนครศรีธรรมราชที่ทรงพระนามว่าศรีธรรมาโศกราชสามารถแผ่อำนาจออกไปปกครองเมืองได้ถึง 12 แห่งในแหลมมาลายู และก็ได้โปรดให้เอิ้นว่าเมืองนักกษัตริย์พระองค์ได้ทรงผลิตเงินตราขึ้นใช้ มีลักษณะคือกันกับเงินพดดวงขนาดน้อย แต่ตอกตาเป็นอักษรสันสกฤตโตนอไว้ด้านบนเป็นเงินตราที่ผลิตขึ้นจากโลหะเงินผสมเอิ่นว่าเงินนโมซึ่งก็มีอยู่หลายขนาด ชนิดที่3คือเงินตราขอมเป็นเงินของขอมซึ่งผลิตขึ้นจากดีบุกตอกตาเป็นรูปครุฑกับนาคบัวแปดกีบและกะกวงมีพบพ้ออยู่ในดินแดนภาคใต้หลายแห่ง เนื่องจากขอมเคยเข้ามาอาศัยและกะปกครองบ้านเมืองในคาบสมุทรมาลายู ชนิดที่4คือเงินตราปัตตานี ซึ่งบริเวณเมืองปัตตานีเคยเป็นที่ตั้งแคว้นลังกาสุกะมาก่อน จึงมีความเจริญจากการค้าขายกับต่างชาติที่ติดต่อกันมาเป็นเวลาโดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยอยุธยา ได้มีการผลิตเหรียญทองขึ้นใส่ เอิ่นว่าเหรียญคู่ปัง มีขนาด9 ถึง 10 มิลลิเมตร แบ่งออกเป็น3ชนิดนำกัน ได้แก่เหรียญงัวซึ่งเป็นเหรียญทอง ด้านหนึ่งเป็นรูปงัวหางสี่ขึ้นท้องฟ้าระหว่างพระอาทิตย์และกับพระจันทร์ ล้อมด้วยจุดไข่ปลา ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นอักษรอาหรับิกอ่านว่ามาริดอันอาดีน หมายถึงรายาผู้ยุติธรรมคำว่าอันอาดีนหมายถึงความยุติธรรม เมืองปัตตานีมีตาประจำเมืองเป็นรูปงัวซึ่งใส่มาตั้งแต่ครั้งปัตตานี เป็นหนึ่งในเมืองนักกษัตริย์ของแคว้นนครศรีธรรมราช เหรียญพระอาทิตย์เอิ่นกันว่าเหรียญดีนามาตาฮาลีเป็นเหรียญทองด้านหนึ่งเป็นรูปพระอาทิตย์มีรัศมี 4-5 เซน คล้ายรูปดอกไม้อีกด้านหนึ่งมีอักษรอาหรับิกที่มีข้อความคือกันกับเหรียญงัว เหรียญอักษรอาหรับิกเป็นเหรียญทองที่มีชื่อรายาผู้ครองนครด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมีอักษรอาหรับิกที่มีข้อความคือกันกับเหรียญงัว เงินชนิดที่5คือเงินตรา เมืองนครศรีธรรมราชเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรตามพลลิงแม้ในสมัยที่ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาก็ยังมีฐานะเป็นเมืองสำคัญมีการเฮ็ดเงินตราขึ้นใช้เองโดยเฮ็ดจากดีบุกมีการประทับตาอักษรสันสกฤตโตนอคือกันกับเงินนโมยกเว้นในบางครั้งที่อำนาจการปกครองจากกรุงศรีอยุธยามีอยู่สูง ก็สิประทับตาประจำราชการของพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาไว้แทน ชนิดที่6ที่ใส่กันอยู่ในแถบทินทางใต้โบราณก็คือเงินเสียม เป็นเงินตราที่เหมืองแร่ในภาคใต้เฮ็ดขึ้นทำขึ้นจากไม้ไผ่หวายพาสีหรือสังกะสีและก็ประทับตาเหมืองและก็ทาสีแดงสีเขียวและสีขาว บอกชนิดราคาไว้เป็นเงินปีกในเหมืองแร่แต่ละแห่ง ชนิดที่7คือเงินอีแปะ ในสมัยรัตนโกสินทร์หัวเมืองทางใต้บ่ว่าสิเป็นภูเก็ตสงขลาพัทลุง นครศรีธรรมราชมีการผลิตเงินตราขึ้นใช้เองด้วยดีบุก ซึ่งเป็นโลหะมีค่าและก็มีหลายในท้องถิ่นเหรียญดีบุกดังกล่าวนี้มีอักษรภาษาไทยจีนและก็โตอาหรับิกบอกชื่อเมืองไว้ บนหน้าเหรียญเอิ่นกันว่าเงินอีแปะ นอกจากเหรียญกระสาบดีบุกของทางการแล้วบรรดาบริษัทที่เฮ็ดเหมืองดีบุกในภาคใต้ต่างกับผลิตเหรียญดีบุกขนาดใหญ่ขึ้นมาซื้อขายและก็จ่ายท่อนต่อกัน โดยด้านหนึ่งสิระบุชื่อบริษัทผู้เฮ็ดเหรียญส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นชื่อเมืองที่ตั้งหรือว่าที่อยู่ของบริษัทจังเช่นกาญจนดิษฐ์นครศรีธรรมราชปากพนังและก็ภูเก็ต เหรียญดีบุกแล้วนี่มีมูลค่าตามน้ำหนักของดีบุกที่ใส่เฮ็ดเหรียญนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเรื่องเล่าของเงินตราที่ผู้คนในยุคบรรพบุรุษโบราณเพิ่นใส่ซื้อใส่ขายหรือว่าใส่แลกเปลี่ยนกันมาในยุคอดีตใบบุญได้ หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง พ่อเป็นเกร็ดสาระเล็กๆน้อยๆแล้วก็ สิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ